สวัสดีครับ กิตติศักดิ์เตียงอโศกครับ วันนี้อยู่ที่ชลบุรีนะนะครับ ก็อยากจะมาบอกเรื่องราวดีๆ ของการทำธุรกิจเครือข่ายกันแล้วกันนะชัดๆ ตรงๆเลยนะครับ เอ่อเนื่องจากตัวเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะสำคัญเลยแล้วก็เกาต์ตามมานะครับ แต่ตอนนี้อาการต่างๆเหล่านั้นก็มลายไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอาการนั้นเหล่านั้นอีกแล้วนะครับ หลังจากกินโอเมก้าสามอินคาออยล์เนี่ยมาถึง สิบห้า เดือนแล้วนะ สิบห้า เข้าเดือนที่ สิบหก แล้วนะ ตั้งแต่ ธันวาปี หกสาม ธันวาปี หกสาม เฮ้ยครบธันวาหนึ่ง ก็แสดงว่า สิบสอง เดือน เดือนนี้เดือนที่ห้าเฮ้ยสิบเจ็ด เดือนแล้วนะ สิบเจ็ด เดือนแล้วนะครับ ที่กินแล้วก็เออกินต่อเนื่องยาวนานเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ ยิ่งกินยิ่งดีนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งเสพติดนะ กินแล้วการแย่นี่กินแล้วยิ่งดีนะครับ สุขภาพเรารู้ได้เลยนะครับว่า สุขภาพเราดีขึ้นมากนะครับ จากที่เดิม กินแค่คนเดียวนะ ลองทดลองกินคนเดียวนะครับ เพราะว่าปัญหาด้านการเงินนี่สำคัญนะ ในการที่จะทำให้เราส่งต่อความสุขได้ให้กับครอบครัวได้ไหม นะครับ เราก็กินได้เดือนละขวดสองขวดนะครับแต่ปัจจุบันนะครับก็สามารถที่จะซื้อให้ทุกคนในครอบครัวกินนะครับ เดือนละ สามพัน สี่พัน ก็แล้วแต่โอกาส อันนั้นคือ เราไม่ได้รบกวนรายได้จากงานหลัก <laughs> งานประจำนะ ก็มีรายได้จากตรงนี้แหละ แล้วก็เอามาหมุนซื้อกินซื้อใช้ นะครับ จนตอนนี้ก็ รวมรายได้ที่ทำมาเป็นรายได้เสริมก็ประมาณแสนกว่าบาทเนาะแสนกว่าบาทนี่ก็ถือว่า มันเป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาทำให้เรากินกินโอเมก้าสามดูแลสุขภาพได้แบบไม่ต้อง ไปกินยาโรงพยาบาล ผม อาการเกาต์ผมเนี่ยไม่ได้กินยาโรงพยาบาลแล้วนะ แล้วก็กินอาหารได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าต้องอดอาหารนะ ตอนนี้กินทุกอย่างได้จริงๆนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ เพื่อนๆญาติพี่น้อง <laughs> ก็แล้วกันนะครับ มาดูแลสุขภาพซะ สิ่งที่ผมเล่านิดหนึ่งแล้วกันเรื่องของการเป็นโรคเกาต์เนี่ยนะครับ อย่างเร็วๆนะ เป็นมากว่าสิบปีแล้วนะครับ หลายๆคนหัวเราะชอบใจ <laughs> เปล่า เขาก็คิดนะครับว่าอืมจริงๆร่างกายทุกส่วนส่วนมันมันสมบูรณ์ดีมันไม่น่าจะเจ็บจะป่วยแต่การเป็นโรคเกาต์มันอยู่ข้างในนะพอมันอยู่ข้างในแล้วมันปวดเนี่ยทรมานมากนะครับ ผมเป็นโรคเกาต์กินยาหมอนะครับ กินยาลดกรดยูริกนะครับ เป็นสิ่งแรกที่กินทุกวันทุกวันทุกวันนะครับสามเดือนก็ไปตรวจครั้งหนึ่งก็ได้ยาเพิ่มเป็นยาลด เอ่อ คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะมันอ้าว นะครับยาเม็ดที่สองเพิ่มมาแล้วกินไปอีกสามเดือนนะครับ ก็ไปตรวจอีกนะหมอก็นัดไปตรวจอีกตรวจเลือด เอ่อเอ่อลุงลุงเรียกผมลุง <laughs> เมื่อก่อนหน้าแก่ <laughs> นะครับ เรียกผมลุงลุง เอ่อตอนนี้ยาเพิ่มเป็นอีกเม็ดนะ มียาอะไรคะ ผมก็ถามว่ามียาอะไรครับ เอายาลดกรดยูริกนะครับ ยาลด ไขมันไตรกลีเซอไรด์แล้วก็อะไรครับ ก็ยา รักษาโรคไต อึ้งไหม ยารักษาโรคไต แสดงว่าอะไรครับโรคไตเรากำลังแย่ถูกต้องไหมจากการทานยาหรือเปล่า เนาะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่เคยบอกว่าเออกินยาเยอะๆเนี่ยโรคไตจะถามหาจะตามมานะเพราะว่ามันสะสมมากเป็นสารเคมีเพราะฉะนั้นเฮ้ยมันมันเริ่มจริงเริ่มชัดนะ เราพยายามควบคุมอาหารแต่ไม่ได้ผลนะครับเรื่องของเอ่อ เอ่ออาหารที่ส่งเสริมการเป็นโรคเกาต์เนี่ยมีเกือบทุกชนิดเลยลองไปเสิร์ชหาใน Google ได้เลยครับไม่ว่าคุณจะกินอะไรมีหมดเลยนะครับสำคัญหนักๆเลยก็คือยอดผัก ยอดผักที่เราชอบกินนะผมจะชอบกินยอดผักชีลาวแบบนี้ยอดชะอมแบบนี้ตัวดีเลยนะครับผักบุ้งอย่างนี้ครับนะครับแล้วก็ อาหารประเภทสัตว์ปีกแล้วก็เครื่องในสัตว์ทุกชนิดนะมีกรดยูริกสูงเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับคนเป็นเกาต์แต่ตอนนี้ผมกินได้หมดเลยนะครับบอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เราอยากจะบอกว่าพอเราดูแลสุขภาพอาการจอประสาทตาเสื่อมที่เคยเป็นนะมีรากไม้มาขวางตาอยู่นะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ตาสามารถสู้แสงได้เวลาขับรถกลางคืนสบายมากนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกครับว่า พอเรากินมาปีกว่าเนี่ยโอ้ร่างกายเราดีขึ้นก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้กินนะครับได้กินเนี่ยแต่ทีนี้เอ้ยทำไงล่ะจะได้กินตลอดไปล่ะ นะครับหลายคนไม่อยากทำธุรกิจหรอกไม่อยากไม่กล้าบอกใครหรอกอย่างเงี้ยครับ เออผมก็เลยอยากจะแนะนำแบบนี้ครับถ้าคุณไม่กล้าบอกใครนะครับคุณก็แนะนำแค่แนะนำลูกแนะนำแฟนคุณนะมา มาห้อยข้างซ้ายข้างขวาเป็นรหัสของสมาชิกนะถ้าลูกอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปก็มาสมัครเพราะว่ามันสมัครฟรี นะครับสมัครฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นคุณสามารถที่จะเอาคะแนนมาลงรหัสลูกรหัสแฟนคุณนะแล้วก็มีเงินปันผลส่งถึงรหัสคุณแค่นี้ครับ ทำแค่นี้มันยิ่งกว่าสหกรณ์ร้านค้านะที่ซื้อของแล้วก็รอเงินปันผลประจำปีถูกต้องไหมแต่นี่ปันผลทุกสัปดาห์แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยจริงๆซึ่งโอ้ยโม้ไปเปล่าก็ผมก็ทำมาปีหนึ่งอะนะเกี่ยวกับใครที่ติดตามเฟซผมก็จะเห็นได้เลยครับตั้งแต่ประมาณ เอ่อ ธันวาปีหกสามที่มีโควิดเข้ามาช่วงต้นปีแรกอะนะครับผมก็ เริ่มกินแล้วก็เริ่มโพสต์เฟซว่าเรื่องเฮ้ยกินอันนี้แล้วมันดีมันดีจริงๆนะครับเพื่อนหลายคนไม่เชื่อบอกไปก็ไม่เชื่อก็แล้วแต่เขาอันนี้สิทธิ์ของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเนาะเรามีหน้าที่บอกสิ่งดีๆที่เราอยากจะแนะนำใช่ไหมนะครับพอเราก็บอกไปนะครับใครเชื่อก็มาสมัครมากินคุณไม่อยากทำธุรกิจคุณก็ซื้อกินแล้วมีเงินกลับคืนนิดหน่อยนะครับก็เป็นการลดต้นทุนใช่ไหมอย่างเช่นสมมติว่าขวดปกติราคาสมาชิกเนี่ยมันสามร้อยเจ็ดสิบห้าคุณซื้อแล้วได้เงินกลับอีกห้าสิบบาทโอเคไหมมันก็ลดเหลือสามร้อยยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมถ้าคุณซื้อสองขวดล่ะมันได้ค่าจับคู่อีกอย่างนี้แหละนะลดไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากการซื้อ เออของเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะใช่ไหมลดไปอีกร้อยห้าสิบแสดงว่าเหลือขวดละสามร้อยถูกต้องไหมครับถ้ายิ่งซื้อมากมันก็จะมีเงินคืนมาเอาแบบนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งประหยัดประหยัดแต่ถ้าเราบอกต่อครับบอกต่อเนี่ย ทำให้คนอื่นมากินด้วยเพื่อนเรามากินด้วยโครงสร้างของธุรกิจก็เติบโตขึ้นเพราะเติบโตขึ้นเขากินเขาใช้เขาซื้อใครครับซื้อบริษัทใครจะให้จ่ายค่าคอมครับบริษัทจ่ายค่าคอมมาที่เรา เพราะเราเป็นคนแนะนำใช่ไหมเนี่ยมาค่อยๆโตแบบนี้ครับแล้วเราก็มีเงินที่จะกิน นะครับกินได้ทุกเดือนก็แล้วกันนะครับจากเดิมกินคนเดียวตอนนี้กินทั้งครอบครัวนะครับครอบครัวกินนะครับเดือนละตกประมาณ นะครับต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าเดือนละ สามพัน สี่พัน บาทนะครับที่เราซื้อ ต่อเดือนนะเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวมี ภรรยามีแม่ยายแล้วก็มีลูกอีกสามคนนะที่ที่เราให้กินนะครับคนอื่นไม่กินแล้วแต่ <laughs> อันนั้นแล้วแต่เขาแต่เราจะอยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับเอ่อแล้วก็ ติดต่อประสานงานกับคนงานงานที่มีนะงานที่ทำอยู่ก็ได้คุยกับคนจำนวนมากแต่เราก็ยังไม่ติดโควิดนะ <laughs> ไม่ติดนะนะครับแล้วก็ไม่ได้กลัวด้วยเพราะว่า สิ่งที่นักวิชาการหลายๆท่านเนาะเข้ามาพูดใน YouTube ว่าโอเมก้าสามสามารถต้านทานโรคโควิดได้พอสมควร นะทำให้เรามั่นใจนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามั่นใจแล้วเราไม่ใส่แมสนะเราก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เราก็ รู้สึกว่ามีความปลอดภัยจากภายในสู่ภายนอกโอเคไหมนะเพราะอะไรครับงานวิจัยงานวิจัยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องขอบคุณท่านประธานวรพงษ์ช้างลูกกิจนะประธานบริหารนะ บริษัทนิเคโอนะครับนิเคโอคอร์ปอเรชั่นนะครับที่ ที่ทำงานวิจัยให้กับ เราโดยท่านอาจารย์เนิ่นหรือรองศาสตราจารย์นะครับดรละพีพันธ์แดงตันกีนะครับชื่อนี้นะครับท่านเป็น คหบดีเนาะนะครับอยู่ที่มหาลัยแม่โจ้นะครับนำกระบวนการของใครครับนะของห้ามหาวิทยาลัยนะครับวิจัยเรื่องของโอเมก้าสามอินคาออยล์นี่แหละออกมาเป็น โอเมก้าอินคาออยล์ให้พวกเรามาได้ทานได้ใช้การดูแลสุขภาพนะครับมีงานวิจัยมีเอ่อมีงานรับรองจากอย.จาก ไอ เอส โอ เก้าพัน ถึง สองพัน นะ เก้าพันหนึ่ง ถึง สองพัน นะครับแล้วก็ เอ่อ เอส เอ ซี ซี พี นะครับเรื่องนี้ใครถ้ายี่ห้อนี้มารับรองนะแสดงว่าอาหารนี้ไม่มีพิษมีภัยนะมีความปลอดภัยสูงนะครับบอกกันแบบนี้เลยแล้วก็อะไรฮาลาลนะครับเพื่อน มุสลิมก็สามารถที่จะทานได้อย่างถูกหลักเนาะนะครับนี่ก็คือสิ่งที่รับรองยืนยันสิ่งมากกว่านั้นนะครับรางวัลการันตี เอ อี ซี อาเซียน Award นะครับที่ท่านประธานไปรับเอง เนาะได้เป็นข้อมูลที่เฮ้ยมีอะไรนะมีงานวิจัยมีสถาบันรับรองแล้วก็มีรางวัลการันตีคุณภาพแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นครับหลายท่านที่ป่วยไม่ว่าจากพี่เอกจันทบุรีเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายหมอบอกอีกเจ็ดวัน ตายไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลอยู่ที่นี่แหละ ตอนนี้ไปรับทุเรียน <laughs> ตอนนี้ไปรับทุเรียนอยากบอกว่าแบบนี้เลยครับ ไปรับทุเรียนได้แล้วนะคนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย เจอพี่เอกกระทบไหล่กันในงาน grand opening โอ้โหสุดยอดนะครับ แต่ผมน่ะเคยไปเยี่ยมพี่เอกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะ ไปไลฟ์สดกันด้วยที่บ้านพี่เอกนะนะครับ ตอนนั้นพี่เอกก็เริ่มแข็งแรงแล้วแหละนะครับ แต่ยังไปไหนไม่ได้มากก็ออกกำลังกายเล็กน้อย แต่ตอนนี้ครับปีนป่ายต้นทุเรียนไปโยงทุเรียนรับทุเรียน สุดยอดนะครับ เพราะแกมีสวนทุเรียนนะ ใครยังไม่ได้กินทุเรียนพี่เอกต้องไปกิน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือคือสิ่งที่การันตีเป็นหลักฐานสำคัญในงานวิจัยว่าโอ้โหมีคนกินแล้วดี พี่ดินครับ พี่ดินอยู่ปทุมเนาะเอ่อก็ไปไปทริปกับผมนี่แหละ ไปด้วยกันเนาะนั่งรถไปด้วยกันก็ไลฟ์สดกันนะครับ พี่ดินเป็นมะเร็งเต้านม ตอนนี้หมอตรวจไม่พบเชื้อ นะ เป็นแบบนี้เลยนะครับนะครับ แล้วก็คนที่เป็นโรคไตระยะที่ห้าอ่าคุณพ่ออ่าครูครูเป้นะครับ เป็นโรคไตระยะที่ห้าตอนนี้ดีสุขภาพดีแข็งแรงนะโอเคไหมแล้วก็ป้าภัยสิบห้าโรคอยู่อยุธยาเนี่ยเป็นสิบห้าโรคกินสิบห้าเม็ดต่อครั้งอ่ะ ตายเป็นตายน่ะ มันทรมานเหลือเกินโรคที่เป็นอ่ะโอ้โหหลายโรคทั้งมะเร็งทั้งตาบอดด้วยนะป้าภัยอ่ะแบบตาบอดแบบเขาเรียกว่าความดันตาขึ้นตาบอด เย็นเลยเอาโอเมก้าแปะเลย นะครับกินโอเมก้าเช้ามาดีขึ้นอ่ะเป็นแบบนี้นี่คือตัวอย่างนะครับ ผมเป็นตัวอย่างของโรคเกาต์นะครับ หลายท่านอาจจะเป็นตัวอย่างของโรคสะเก็ดเงิน นี่คือข้อมูลดีๆที่ เป็นผลลัพธ์ของงานวิจัย เป็นผลลัพธ์ของ อินคาโอเมก้าออยล์จากนิเคโอว่าทุกคนกินแล้วมันได้สุขภาพจริงๆ นะครับ หลายคนเป็นเนื้องอกในมดลูกแล้วกินก็ เรียกว่าออกมา เนาะพูดไปมันก็อาจจะเวอร์ไป แต่เขาออกมาจริงแล้วก็ก้อนเนื้อนั้นก็ลดลงลดขนาดลงนี่คือความ จะเรียกว่าคุณค่าของโอเมก้าสามารถที่ทำให้ร่างกายเราดี เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโอเมก้าสาม เป็นสารอาหารนะครับ เป็นไขมันดี ประเภทไขมัน อาหารหมู่ที่ห้านะครับ เพราะหมู่หนึ่งแล้วคาร์โบไฮเดรตโปรตีน วิตามินเกลือแร่ไขมันใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เราเน้นเรื่องของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตข้าวเนื้อใช่ไหมผักวิตามินใช่ไหมนะครับแล้วเกลือแร่จาก <laughs> วัตถุดิบในการปรุงแบบนี้นะแล้วทีนี้ไขมันส่วนใหญ่เราจะรู้ว่าไขมันที่เรากินเข้าไปเป็นไขมันอิ่มตัวเนาะเป็นไขมันอิ่มตัวก็จะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพทำให้หลอดเลือดตันนะครับพอหลอดเลือดตันนี่ก็จะทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆอวัยวะต่างๆในร่างกายนั้น ค่อยๆแย่ลง จึงเกิดความเสื่อม ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่า โอเมก้าสามนี้เขาทำงานยังไงโอเมก้าสามเป็นไขมันดีเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัว ที่จะไปสามารถล้างหลอดเลือดผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับหลอดเลือดเราขนาดนี้นะขนาดนี้ตอนแรกขนาดนี้ถ้าเรากินไขมันไปเรื่อยครับเขาจะไปเกาะ ไปเกาะแบบนี้ครับเกาะแบบนี้ครับแล้วก็ เห็นไหมว่ามันจะแคบลงใช่ไหม กินไปเรื่อยก็ไปเกาะแบบนี้ครับเห็นไหมครับแคบลงแคบลงถ้าเราไม่กินปั๊บเดี๋ยวก็ เออสโต๊กตีบแตกตันมันก็มาตามมานะเพราะฉะนั้นพอเรากินโอเมก้าสามซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยไป เขาจะทำหน้าที่ไปล้างไอ้ไขมันที่มันเกาะอยู่นี่ให้ออกไปออกไปแบบนี้ครับเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ดีและชัดเจนมากๆเพราะอะไรครับเรานึกถึงเวลาที่เฮ้ยทำไมต้องใช้ไขมันโอเมก้าสามไปล้างอันอื่นล้างไม่ได้เหรอ อันอื่นล้างไม่ได้ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เรานึกถึงเวลาที่เฮ้ยเราทอดทำกับข้าวไหมที่มีน้ำมันกระเด็นติดข้างฝาเยอะๆน่ะ เราล้างด้วยน้ำออกไหม ไม่ออกนะนะครับมันจะต้องใช้สารเคมีมาล้างใช่ไหมเหมือนกับเราซ่อมรถมีน้ำมันเครื่องมาติดมือเราจะต้องใช้อะไรครับใช้น้ำธรรมดาล้างไม่ออกใช่ไหมครับล้างมือก็ต้องใช้น้ำมันเบนซินแบบนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า มันมีความจำเป็นต่อร่างกายมากๆนะครับให้เห็นภาพกันเลยครับพอร่างพอเส้นเลือดเรา สะอาดเลือดไหลเวียนดีไปถึงทุกส่วนของร่างกายใช่ไหมพอไปถึงทุกส่วนครับ การชาตามปลายนิ้วเส้นนิ้วล็อกอะไรแบบนี้ก็จะคลาย นี่คือวิธีการทำงานเข้าไปสู่การทำงานของเส้นเลือดหัวใจตับไตม้ามปอดอะไรพวกนี้นะถ้าเป็นหมอเขาจะพูดได้คล่อง <laughs> เราไม่ใช่หมอนะแต่ก็จำคำพูดเขามาส่งต่อนะครับเราเรียนรู้ได้ทุกคนเรียนรู้ได้นี่คือวิธีการเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เอกเนี่ย ตับไตตับพังหมดแล้วนะครับหมอบอกว่าอยู่ไม่เกินเจ็ดวันครับนะก็จะ ต้อง สิ้นใจอะประมาณนั้นอะถามคุณภรรยาคุณเอกว่า จะให้ถอดช่วยเครื่องช่วยหายใจไหม นะครับภรรยาบอกไม่ถอด ไม่ถอดไม่ให้ถอดจนกว่าแกจะหมดลมไปเอง คุณเอกขอมาหาแพทย์ทางเลือกหมอบอกว่าไม่ให้ออกเพราะออกไปก็ตายอยู่ดี นะนี่คือสิ่งที่หมอบอกแต่พี่ของเอ่อพี่ของพี่เอกเนี่ยเขาก็เอาโอเมก้าสามมาให้ให้เอามาให้ทั้งตั้งนานแล้วเป็นกว่าสองเดือนแล้วพี่เอกไม่ยอมกินไม่ยอมทานพอเห็นว่ามันราคาถูกเขาคีโมมาแล้วสิบเก้าครั้งอ่ะ คีโมนอก สามแสนหกสามแสนหกหมื่นสามแสนหกหมื่น นะครับ ไม่ตอบสนองกับคีโมนอกคีโมในไม่ตอบสนองทั้งหมด นะครับแล้วไอ้นี่ราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทที่พี่ชายพี่สาวเอามาให้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรพี่เอกคิดแล้วก็ไม่ยอมกินนะครับ สุดท้ายนะเอาก็เอาวะมันเหลือแค่เจ็ดวันเนี่ยชีวิตจะหาไม่อยู่แล้วก็เลยหยอดไปพอหยอดไปแล้วเป็นไงครับ เฮ้ยเซลล์มันกระฉับกระเฉงขึ้นพี่เอกรู้ทันทีเลยว่าตัวเขามันดีขึ้น จัดเลยตอนนี้จัดหนักกินตั้งแต่เดือนพฤษภาปี หกสี่ เนาะตอนนี้หกห้าแล้วนะ หมอตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วก็ให้คีโมเพิ่มจนถึงยี่สิบห้าครั้งให้คีโมเพิ่มเอายี่สิบห้าครั้งคุณคิดว่าการให้คีโมมีผลกระทบอะไรครับก็ เส้นผมร่วงใช่ไหมผอมบวมสารพัดที่จะเกิดขึ้นตอนนี้แกสุขภาพดีมากมารับทุเรียนที่ผมบอกอะนะครับเนาะนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ผู้มาแชร์ประสบการณ์เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะมีรายได้สักนิดสักหน่อยนะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยใครเป็นโรคอะไรกินแล้วดีขึ้นโรคอะไรกินแล้วดีขึ้นโดยการให้เข้าห้องประชุมตอนเช้าเนาะเจ็ดโมงเช้าเนี่ยพี่หมอต้อยจะมาตอบปัญหาสุขภาพบอกวิธีการกินโอเมก้าสามเพื่อไปดูแลโรคนู้นโรคนี้อย่างถูกต้องและได้ผลจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับเราไม่ใช่ยา ไม่ได้กินยา ไม่มีอันตรายไม่มีสารสะสมนะครับเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นงานวิจัยเป็นนาโน <laughs> นะครับนะที่อาจารย์เนิ่นวิจัยก็คือเรื่องอะไรนะ สารตั้งต้น นะครับที่เอามาดูแลความสะอาดทำความสะอาดให้กับร่างกายก็คือ ใช้ Silver Nano Nine นะครับเนาะมามาดูแลสุขภาพป้องกันโควิดได้สิบสี่วันฉีดครั้งหนึ่งนะดูแลสุขภาพฉีดครั้งหนึ่งดูแลได้สิบสี่วันนะครับตอนนี้ก็ทำออกมาแล้วนะครับให้ เมื่อก่อนจำหน่ายในเซเว่นเราไม่รู้ <laughs> ตอนนี้จะเอาเข้ามาบริษัทเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งดีๆที่อยากจะบอกครับว่าเราสามารถดูแลสุขภาพกันได้ นะครับโดยสิ่งนี้แล้วก็จะมีรายได้ด้วยการบอกต่อครับการบอกต่อแบ่งปันนั้นจะทำให้พวกเราสามารถกินโอเมก้าสามได้ตลอดไปแต่ถ้าคุณไม่บอกต่อคุณจ่ายเงินตัวเองออกไปอย่างเดียวอย่างเดียวคุณอาจจะท้อ ตอนแรกคุณไม่ท้อหรอกนะครับแต่พอกินโหตอนที่กินดีมากเลยอ่ะสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเฮ้ยเงินหมดเว้ยนะครับเงินหมดเลยไม่รู้จะกินไงเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำเลยครับว่าบอกต่อไปเถอะ นะครับเราไม่ได้ไปหลอกเขา สมมุติว่าเราบอกเขาเฮ้ยเป็นโรคกระเพาะเหรอไปกินยาธาตุน้ำขาวเด็ไปซื้อเลยเขาก็ไปซื้อครับไปซื้อจ่ายเงินไปสองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่ได้มาขวดเขามากิน หายไหม หายบ้างไม่หายบ้างไม่รู้แต่เขาโดนหลอกไหมไม่นะใช่ไหมเขาก็ไปจ่ายเงินได้ของมาโอเคไหมเช่นเดียวกันครับที่ ระบบที่เราจัดจำหน่ายก็คือ Rich Happy System นะครับก็ใช้ระบบเดียวกันก็คือเราจ่ายเงินไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมโอนเงินเข้าบริษัทครับบริษัทส่งของมาให้แล้วก็มีค่าส่งห้าสิบบาทเนี่ยทั่วประเทศก็คือพอทั่วประเทศปุ๊บมันก็เลยเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะต่อขวดอย่างเงี้ยครับถ้าซื้อขวดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็จ่ายเงินไปได้ของมามันก็ไม่มีความเสี่ยงถูกต้องไหมแต่เขามีคะแนนแถมมาให้เราทำธุรกิจไง เราก็จะได้รับธุรกิจเป็นนักธุรกิจของ Rich Happy System เนาะทำให้ เรียกว่าเรามีโอกาสสร้างรายได้ เลยเขาไม่ได้บังคับนี่คุณอยากทำก็ทำคุณไม่ทำคุณก็ซื้อกินก็แล้วแต่เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกตรงๆพูดกันตรงๆว่าเรามีสิ่งดีๆที่มอบให้แล้วคุณเป็นผู้เลือกก็แล้วกันนะครับว่าคุณจะดูแลสุขภาพแบบไหน นะครับแถมนิดนึงนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ก็คือว่า เมื่อเรา ดูแลสุขภาพเราต้องรู้เนาะอาการขาดโอเมก้าสามอันนี้หมอท็อปพูดเลยชัดเจนเลยนะครับหมอท็อปพูดว่าถ้าขาดโอเมก้าสามแล้วจะเกิดโรคอะไรขึ้นบ้าง ผิวแห้งครับผิวแห้งผิวแตกผิวนี่แหละ นะครับผิวแห้งสองอะไรครับ ตาเสื่อม นะตาเสื่อม ตาเสื่อม แบบตาแห้งตามัวอย่างเงี้ยครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นโรคแบบทางตาเลยแหละการเสื่อมของตาต้อหินต้อกระจกอะไรเขากินแล้วดีขึ้นนะแล้วก็สามอะไรครับ อัลไซเมอร์ โรคซึมเศร้า นะครับ ผมเชื่อเลยถ้าคุณกินโอเมก้าสาม อย่างต่อเนื่องสมองคุณจะ alert ก็คือตื่นเต้นนะครับและสนุกสนานแล้วก็ มันเป็นไปเองผมบอกได้เลยว่ามันเป็นไปเอง นะครับแล้วก็ อะไรครับสี่ไขข้อ นะครับไขข้อไขกระดูกพวกนิ้วล็อกเนี่ยช่วยได้มากเพราะบอกแล้วไงครับว่าเส้นเลือดมันตีบลง เส้นเลือดไปไม่ถึงส่วนต่างๆของร่างกายก็เกิดอาการหงิกงอชาเนาะโอเคไหมนะครับอาการที่ห้าครับเส้นผมครับขาดร่วงง่ายตอนนี้ ไม่ร่วงเลยดึงยังไงก็ไม่หลุดอ่ะ ผมเชื่อเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับห้าการที่ขาดโอเมก้าสามนะก็บ่งบอกว่าทุกคนกลายเป็นโรคเสื่อมตามมานี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเมื่อเรามาดูแลสุขภาพครับมาดูแลคนที่เรารักผมกินนะครับผมกินแล้วกินเยอะตอนนี้ เพราะรู้ว่า ผมไม่อยากเป็นโรคต่างๆเพราะอะไรครับไม่อยากเป็นภาระของครอบครัว ไม่อยากเป็นภาระของลูก ที่ต้องมา ดูแลเราถ้าเกิดเราเป็นสโตรกตีบแตกตันถ้าเราป่วย ผมมองเห็นหลายๆคนนะครับป้าภัยอายุเจ็ดสิบกว่านะครับแม่เปียกอายุเจ็ดสิบเก้าเป็นกระดูกทับเส้นประสาทไขสันหลังหมอกำลังจะผ่าตัดแม่เปียกกินไปเดือนหนึ่งนะครับมาพบหมอหมอไม่ผ่า หมอไม่ผ่าแล้วหมอก็ถามว่าคุณแม่ไปทำอะไรมาทำไม เออมันดีแล้วเดินได้แล้วจากเดินจากเดิมเข็นรถ <laughs> แม่เปียกนะจากเดิมเข็นรถหมอไม่ผ่าแม่เปียกก็เลยแนะนำนี่ไงโอเมก้าสามจากพืชที่ชื่อว่าถั่วดาวอินคาสามารถดูแลปลดล็อกนะครับเรื่องโรคต่างๆได้คุณหมอบอกว่าแม่เปียกขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวจะขอซื้อไปให้ แม่ทาน นี่คือแม่เปียกอายุเจ็ดสิบเก้าปีใครบอกว่าอายุ เอ่อไม่สาอายุมากไม่สามารถทำงานได้ตอนนี้แม่เปียกแข็งแรงมากๆอายุเจ็ดสิบเก้าปีและมีรายได้แตะวันละ หมื่นห้าพัน พูดแล้วขนลุก นะครับแม่เปียกพร้อมที่จะบอกต่อทุกคนให้มาทานอินข้าวเมกาออยล์ นะครับอายุเจ็ดสิบเก้านะเจ็ดสิบเก้านะปีหน้าแปดสิบนะครับเนาะก็อยากจะบอกกันตรงๆแบบนี้นะครับคลิปนี้เนาะใครฟังคลิปนี้ชอบส่งไปต่อไปให้เพื่อนนะครับแล้วคนที่ฟังแล้วติดต่อเพื่อนคุณเลยครับที่ส่งคลิปนี้ให้เนาะนะครับเพื่อเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจกันแล้วกัน เนาะ เนาะเอาเอาคุณติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณกันแล้วกันนะสำหรับผมวันนี้นะครับมีสิ่งดีๆที่จะบอกได้กินแล้วมีสุขภาพดีแล้วเราจะมีรายได้ด้วยนะเนาะที่อะไรครับบริษัทนี้ เค โอ นะ Corporation โดยใช้ระบบการจัดจำหน่ายคือ Rich Happy System นะทีมเราทีม วี อาร์ วัน ทีมหมอกล้องทีมหมอกล้อง <laughs> ทีมหมอกล้องส่วนผมทีมย่อยเรียกว่าทีมเกษตรกรนอนเวรเล่นโทรศัพท์ขอบคุณคุณนนเทียนที่เป็นผู้แนะนำนะให้รู้จักสิ่งดีๆนี้ นะสิ่งดีๆนี้ก็กินแล้วมี มันจะสุขมากไหมทำงานแบบนี้ทำงานธุรกิจเครือข่ายแล้วก็มีสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้เอาลืมไปบอกไปอีกนิดนึงนะ รายได้ภาษีที่เราเสียไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ขอคืนเรียบร้อยแล้วนะครับภรรยารับเรียบร้อยแล้วนะนะครับคุณมนเทียนก็ได้รับอันนี้คือธุรกิจที่ สีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ่ายค่าภาษีให้กับสรรพากรอย่างถูกต้องเฮ้ยทำไมถูกต้องอ่ะรู้ได้ไงก็รู้ดิเพราะว่าสรรพากรคืนเงินภาษีมาให้เนื่องจากอะไรครับรายได้ยังไม่ถึงที่กำหนดที่ สรรพากรจะต้องหักใช่ไหมเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็คืนมายังเรายังไม่ถึงขั้นเสียภาษีรายได้เดี๋ยวรายได้มากเราค่อยไปเสียภาษีก็ว่ากันตอนนั้นโอเคไหมนะครับตอนนี้เราก็เป็นรายได้เสริมจนกว่าจะเป็นรายได้หลักที่ Rich Happy System ครับทีมหมอกล้องครับทีม วี อาร์ วัน นะครับแล้วก็ทีมมนเทียนครับทีมเกษตรกรนอนเป็นติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้ รักทุกคนแล้วก็ทำไงวะ เนี่ยรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ